สวัสดีครับ ดีกับ PK Audio นะผมวันนี้เจออีกแล้วก็มี Soundcraft แท้นะครับ <coughs> Soundcraft ตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นยอดฮิตนะฮะที่เสียงหนาเสียงเอฟเฟกของ Lexicon นะครับ เสียงโอเคมากนะครับ เบื้องต้นที่เราบอกว่าแท้นะครับผมจะมาบอกนะครับผมว่าเป็นไงบ้างอันดับแรกเลยนะครับ ดึง volume มาโป๊ะจะมีรูกลมอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ของแท้แน่นอนนะครับ ของก๊อปเกรด 3A จะมีจุดหรือตัว T นะเป็นขีดไม่ใช่ตัว T เป็นขีด ของทั่วไปจะเป็นเลข 1 เลข 2 เลข 3 หรือของเกรดมันมีหลายเกรดมาก แล้วที่เจออีกคือไม่มีอะไรเลยนะครับนะฮะจะเป็นรูกลมอยู่ตรงกลางนะครับ ทุกตัว อันดับต่อไปนะครับ อันดับต่อไปจะมีแหวนกระดาษรองน็อตเล็กๆนี่ทุกตัวนะจะเป็นรุ่นนี้ แล้วสังเกตดูเป็นของ Newtek Newtek เนี่ยบางทีมันดูไม่ออกนะของก็ของแท้เหมือนกันหมดแหละ แต่ถ้าของแท้มันจะตัวเนี้ยจะเข้มกว่าถ้าสังเกตดูนะฮะรายละเอียดจะดีกว่า แล้วสังเกตน็อตมันจะมีแฉกเล็กๆตรงกลาง แล้วมีแหวนตรงนี้รองนะครับ แล้วจะมีแหวนพลาสติกใสนะครับนี่ <coughs> นะของแท้นะฮะจะเป็นแหวนพลาสติกใสเห็นไหมไม่ใช่แหวนเหล็กแหวนเหล็กเป็นของก๊อปนะครับนะครับนะเป็นแหวนพลาสติกใส แล้วตรงนี้น็อตตรงนี้เป็นแหวนรองกระดาษ ของแท้จะพิถีพิถันมากครับ รุ่นแรกๆรุ่น EFX นะครับจะเป็นที่ใช้พิถีพิถันมากนะครับ เสียงนะลองหมดแล้ว1 2 3 4 5 6ลองหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมไปนะลองให้หมดทุกอย่างอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งของแท้ สังเกตตรงนี้ ตรงนี้มันจะแข็งนะฮะถ้าของก๊อปตรงนี้มันจะอ่อนดึงนิดเดียวก็แตกก็ฉีกแล้วมันจะเป็นกระดาษธรรมดานะครับ อันนี้จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ เป็นพลาสติกแข็งมี serial มีอะไรหมดนะที่สำคัญตัวนี้จะก๊อปกันไม่ได้เลย ของก๊อปยังไงก็ไม่เหมือนนะตัวนี้ อันนี้จะเป็นพลาสติกหนาแข็งโป๊กเลยนะครับ แข็งมากๆ ไม่สามารถก๊อปได้นะครับ ส่วนน็อตมีแหวนรองเอ้ยไม่ใช่แหวนไหมน็อตหัวน็อตหัวไม่ใช่แหวนแล้วก็มีพลาสติกแข็งเนี้ยตัวเนี้ยสังเกตตรงเนี้ยจะแข็งมากนะครับจะไม่ออกง่าย แล้วก็ตรงนี้ก็จะแข็งเหมือนกัน ตัวเนี้ยของก๊อปจะไม่มีหน้าของก๊อปทำไม่ได้ตรงเนี้ย ถึงทำได้ก็ไม่เหมือน มันจะแข็งนะครับผมนะโดยรวมสภาพสวยนะครับ ตัวนี้ 6,500 บาทครับผม ตัวนี้ 6,500 บาทนะครับ นะครับ ลองให้หมดอ่ะลองให้หมดนะครับ นะครับ สังเกตนะฮะตรงนี้เอาไว้ให้เท่ากันนะ บางคนเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วบอกเสียงมาไม่เท่ากันนิดนึงนิดนึงก็มีผลนะครับ ให้มันเท่าๆกันเลยนะครับ บางคนซื้อไปแล้วบอกเสียงไม่เท่ากัน volume สไลด์คู่เนี่ยระวังให้ดีนะครับ นะครับ นะลองให้หมด มาทุกช่องไม่ต้องห่วงครับ เอฟเฟกต์ใสๆแจ่มๆ นะครับ ลองให้หมด ดังหมดนะครับ ที่ผมรอเพราะว่า บางทีเสียงเพลงสเตอริโอเนี่ยมันจะมีซ้ายขวาไฟมันจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าไปถ่ายตอนที่ไฟสวิงซ้ายขวาไม่เท่ากัน เดี๋ยวท่านจะบอกว่าไม่ปกติ ถ้าปกติมันก็จะเป็น
อยู่ไหว
นะครับ
ก็เพราะใจได้รักคน
ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่านะ มันจะมีลิขสิทธิ์อยู่บางทีอะนะครับผม มันจะมีลิขสิทธิ์อยู่ เราจะเอาแค่หัวเพลง มือถือไม่ว่างแล้ว นะครับ บางทีสวิงซ้ายขวานะฮะ นะครับ เป็นเรื่องปกติของเสียงเพลงสเตอริโอนะครับ บางท่านเข้าใจผิดมันจะต้องเท่ากันช็อตถ้าท่านเล่นสดหรือเอากลองปกปกปกนะมันจะเท่ากัน แต่บางทีดนตรีนะครับ บางทีมันจะซ้ายดังบ้างขวาดังบ้างแล้วแต่เสียงกินเสียงกีตาร์ที่เขาปรับมา แต่ถ้าเป็นกลองปกปกมันก็จะเท่ากันหมดนะครับ มันเป็นเสียงของเครื่องดนตรีนะครับ โอเคนะผมท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้นะครับ 6,500 บาทนะครับ หนักๆนะตัวเล็กแค่นี้หนักมากนะครับนะ ตัวเล็กแค่นี้หนักมากนะของก๊อปมันไม่หนักขนาดนี้ นะครับ อุปกรณ์เขาจะดีจะทนด้านในจะเป็นอะไหล่เกรดท็อปทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็น Soundcraft แท้นะครับ EFX 8นะครับ 6,500 บาทนะครับผมถ้าเป็น EFX 12 อยู่ 8,500 บาทนะครับ จะ ห่างกันประมาณ 2,000 นะครับบางเจ้าก็ห่างกัน 1,500 แล้วแต่สภาพแล้วแต่ ที่ได้มานะครับตัวก่อนตรงนี้หลุดนะสีตัวก่อนก็สีสวยนะครับแต่ตัวเส้นขาวๆมันหายนะครับผมก็เลยไม่เอามานะครับ สวยหมดเลยแต่เส้นขาวๆมันหายนะเราก็เลยเราขายแบบนี้มาแล้วนะถ้ามันมีตำหนิเราก็ไม่อยากเอามาแต่สีอะไรสวยหมดแหละแต่ตรงเนี้ยมันหายนะฮะ เรามาราคาที่มันตึงนะลูกค้าลดก็จะยากอย่างเงี้ยเราก็เลยว่า เอาที่มันสวยๆแล้วลูกค้าพอใจคือจบเลยนะครับโอเคเนาะ ท่านไหนสนใจนะครับ 0884078974 แอดไลน์มาเลยนะครับผม 0884078974 นะฮะ อยากได้มิกยามาฮ่าแท้นะฮะยังตัวใหญ่ไปแล้วนะฮะเหลือตัว 12 ตัวMG ตัวนั้นก็ไปแล้วเหลือตัว8นะฮะตัว 10 XU ไปแล้วนะตัวมีร่องไปแล้ว นะครับ Alesis นะครับมีนะครับผมมีหลายตัวนะ Behringer ก็มีนะครับผม ตัวนี้มาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับตัวสวยนะครับ 3,200 นะครับผม ตัวสวยมา 3,200 นะตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวมาเมื่อเช้านะครับผมท่านไหนสนใจนะครับ แล้วก็ DBX แท้นะครับ DBX แท้ DBX แท้ นะครับนี่ 4,700 บาทนะครับผม โปรยูโรเทคนะครับผมตัวนี้ 2,000 นะ 2,500 บาท ตัวล่าง 2,200 อะไรเกรดท็อปนะ NPE 2,000 นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับ 0884078974 นะครับผมโอเคเนาะ นี่นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ 0884078974 นะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ 0884078974 นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมโอเคนะผมวันนี้สำหรับทีมงาน PK Audio ขอลา FC ทุกท่านไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ